Again through all the pain. It's easy for now, but I, I still feel the same. Yeah, I still feel the same.
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อยจะมาทำกะเพราหมูกรอบนะคะ แต่ของพี่อ้อยจะใส่ถั่วหน่อยนะคะ เพราะว่า อยากทานผักนะคะพี่อ้อยจะใส่ถั่วลงไปก่อนนะคะ เพราะว่าน้ำมันร้อนนะ ใส่ถั่วหน่อยนึงนะ ใส่กระเทียม พี่อ้อยจะใส่พริกทีหลังนะคะ เพราะว่าพี่อ้อย แพ้กลิ่นพริกนะ วันนี้ไม่ได้ใส่แครอทเพราะว่า ลืม อันนี้หมูกรอบนะคะ จะทำเป็นข้าวราดนะคะ ใส่ซอสปรุงรสฝาเหลืองค่ะ ใส่ซีอิ๊วดำค่ะซีอิ๊วหวานเนาะดำหวาน ใส่ไม่เยอะนะคะ น้ำเปล่านิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวไปใส่จานกันค่ะ ถ้าไม่ชอบใส่ถั่วก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะพอดีพี่อ้อยอยากทานผักเนาะ ก็เลยใส่นิดหน่อย สำหรับ <laughs> เสร็จแล้วค่ะ มาทานด้วยกันค่ะข้าวผัดกะเพราหมูกรอบนะคะข้าวผัดกะเพราหมูกรอบไข่ดาวค่ะ อันนี้เป็นอ่าพี่อ้อยทำเป็นมังสวิรัตินะคะเพราะว่าพี่อ้อยใส่กระเทียมเนาะ ก็เลยทำเป็นมังสวิรัตินะคะ ถ้าน้องๆคนไหนที่ที่ทานทานเจนะคะก็ไม่ต้องใส่กระเทียมเนาะ ผัดแบบนี้แหละค่ะแต่ว่าไม่ต้องใส่กระเทียมของพี่อ้อยใส่กระเทียมนะคะ คลิปนี้ก็สั้นๆนะคะประมาณนี้เลยเนาะก็ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะคอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันนะคะพี่อ้อยวางอ่าวางคลิปหลานชายไว้ที่ใต้ใต้ใต้คลิปของพี่อ้อยนะคะก็ฝากเข้าไปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ